เฮ็ดหยังบ่าวเคน
ถมกบโคนไผ่ มันลอย กบโคนไผ่ขึ้น มันจะได้ออกหน่องามๆ ให้เรา กำลังแตกเลยปีนี้
โอ้ กบไปแล้ว ไผ่กิมซุงเฮา
ปีนี้
ได้สองกอเลย ที่กอใหญ่ ออกมาอีกเพียบเลยพุ้นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อยู่บ่บุ
กบโคนกว้างๆ ขี้งัวมาใส่มัน
เนาะ บ่าวเคนเอาดินมากบโคนจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มออกมาข้างนอกข้างนอกเลย ดินบ่ถึงเพิ่นปานใดเลย ก็เลยต้องเอาดินมากบเนาะ นี่ตอนแรกกัน หน่อนี้เด้อ หน่อพันธุ์ อันนี้ตอนั่นแหละ แต่สองหน่อนี่ขึ้นมา โอ้ ใช้เวลาเป็นปี หดน้ำเด้ ใส่ปุ๋ยเด้ กว่าเพิ่นสิออกให้ เด้ สำเร็จแล้วบัดนี้ ไผ่กิมซุงจ้ะ สาวติ๊กมาปลูกตั้งแต่ปีแรกพุ้นเด้พี่น้อง มันตุยหลายกอแล้วเอามาปลูกกะตุย มีกอนี่แหละรอดค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆ ก็ 3 ปีเลยเนาะ บ่าวเคนเนาะ <laughs> ปีแรกบ่ผ่าน ปีสองบ่ท้อ ปีสาม ปีสองเอามาใหม่นี่ปีที่สามจ้ะ ครบรอบปีแหละกอนี่ เอามาจะใส่บ่าวเคน พันธุ์ บอกพี่น้องดู
มาแต่ไส เอามาสารคามบ่แม่นเนี่ย
บ้า บ่แม่น ไปลักเอาของกับเจ้ามา
เออ มันมีหลายกอเด้ กอล่างพุ้นเนาะ
พุ้น เอามาแต่สารคามอยู่ข้างล่าง ผู้ออกหน่อคือกัน ไปลักเอาพี่น้องจ๋า มื้อนั้นหาไปเห็น ใช้คำว่าไปลักก็แม่น ขอก็แม่น แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่หั้นนะ
เอามา
โอ้ย สุม
ลำนึงเด้เนาะ
แม่น ลำนึง สุมบักใหญ่ของเพิ่นค่ะ แม่น โอเค แต่ติดผ้าไปนำมื้อนั่นน่ะ
ลืม
จักเฮาไปหยังบ่แน่ใจ เห็นก็เลย เนาะ ไปเบิ่งผักเล็บม้าเนาะ มื้อหั้นเนาะ ไปเห็นอยู่ข้างเถียงเพิ่น คนก็บ่อยู่เนาะ ก็เลยแบบขอปากเปล่านี่แหละ แล้วบ่าวเคนก็เลย พอดีมันมีหน่อหนึ่งที่มันออกมาข้างนอกเนาะบ่าวเคนเนาะ มันเป็นจังหวะพอดีบ่าวเคนเลยสับมาเด้ ที่สาวติ๊กว่านั่นแหละ นั่นแหละ กอนั่นแหละมาปลูกไว้ เออ ลักของเพิ่นมานี่คักเนาะ สนดอก <laughs> ขอเพิ่นมาปลูกนี่ตุยเบิด ลักเอาหั้นหน้าเป็นจั่งใดล่ะ รอดบัดนี้ สาวติ๊กว่าสิเอาไปแกงใส่เห็ดเผาะฝ้ายที่เฮาได้มื้อหั้นแหละจ้ะ กับเห็ด เห็ดหยังเนี่ยมื้อเฮาได้ เห็ดเผิ้ง เห็ดดินเนาะ
เห็ดดิน
สาวติ๊กลวก แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จ้ะ เพราะมื้อนี่คึดอยาก ก็เลยว่า เออ นี่แหละ เอาหน่อไม้กิมซุงนี่แหละ ต่างได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำว่ามันออกหน่อเต็มนึงเด้อจ้ะ นี่เด้ หน่อเล็กหน่อน้อยนี่พี่น้องจ๋า โอเค เขี่ยให้พี่น้องเบิ่งดูนี่ นี่ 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 นี่เด้ เห็นบ่ โอเค ถมไปละ สองเด้นี่เนาะ อันนี้อีกอันนึงตาเต่า นี่อันนึงนี่ สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็สองหน่อ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้แปดหน่อ นี่แหละ ถมอ้อมๆ เห็นเจ้านึ่งค่ะ บ่าวเคนเพิ่นเอาไม้มาตีเป็นวงกว้างเลยถมเลย ตีเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมให้กว้างๆออก
นี่ก็ต้องออกกว้างๆ
แม่น ขยาย พอมันออกแล้วเฮาบ่อยากได้เพิ่ม เฮาก็เอ็ดหน่อไม้ส้ม เอ็ดเมนูต่างๆ ต้มกิน เอ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง
แต่งไว้ตลอดนะบัดนี้
หน้าแล้งก็ได้ขายได้ ถ้ามันออกตลอด เพราะว่า
ออกตลอดแล้วถ้าเราดูแลได้
แม่น ไผ่นี่มันออกตลอด บ่าวเคนเอาดินมาถมเรื่อยๆเด้อ เอา บ่าวเคนตัดหน่อไม้ให้สาวติ๊กจักหน่อนี่ สาวติ๊กจะเอาไปแกงพุ้นหน่อน้อยสุดพุ้น สองหน่อนี่เอาไว้ทำพันธุ์ก่อน
หน่อนี่ติ
แม่น ตามหลักแล้วหันจะให้มันอยู่จักสองถึงสามหน่อพอ
ใช่ ต้องตัดเรื่อยๆ
แม่น ต้องตัดเรื่อยๆ เอาหน่อนี่แหละมันสิกินบ่เบิด
นี่เนาะ
จ้ะ ลงอีก เอาลงอีก เดี๋ยวมันแก่บ่ เอาลงอีก
มันสิแก่แล้วมันเป็นตาอันนั้นขึ้นมา เขตนี้แหละ นี่
แฮงตัดแฮงแตกเด้อหน่อไม้อันนี้ อ่อนเนาะ อ่ะ ปอกให้หน่อย เอาบ่าวเคนเขาถมต่อ เอาดินมาถมอ้อมๆ หมดนี้เด้
ถมหมดเลยแหละ นี่ แต่งเอาแล้วบัดนี้
บอกเลย ใบพงใบไผ่เนี่ยเอากบโคนเพิ่นโลด บรรยากาศบ้านสาวติ๊กเช้านี่ฝนตกลินๆจ้ะ ลินแต่เมื่อคืนนี่พุ้น
เมื่อคืนครับ
บ่แฮง พอแต่ลินๆ ตำให้หน่อย ปลายเพิ่น นั่นแหละ อ๋อ หน่อเดียวใส่เครื่องต่างๆ อีกก็ได้ถ้วยบักใหญ่พุ่นเลยนี่ อ่ะ สาวติ๊กขอตัวไปแกงหน่อไม้ก่อนเด้อจ้าบัดนี้
โอเค ทำตรงนี้ก่อน
ได้เวลาแกงแล้วบัดนี้ สาวติ๊กเอามาต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไผ่กิมซุงเพิ่นบ่ค่อยขม ต้มแป๊บเดียวก็จืด เครื่องของเฮาก็สิแกงใส่บักอึ ลูกโดด เห็ดที่เฮาหามื้อหั้นนะจ้ะ เห็ดเผาะ น้ำใบยะนางคั่นไว้เรียบร้อย แล้วก็นี่ผักกะแยงนา สาวติ๊กไปถอนมาจากสวนจากนาจ้ะ ปลูกใส่กระถางแน่ อันนี้ค่ะ เมื่อวานสาวติ๊กไปสวนปาล์มมา มันงามแฮง ถอนมาทั้งต้นเลย ก็เอามาแช่น้ำไว้พุ้นนะ งามงาม สาวติ๊กสิแกงถ่าบ่าวเคน บ่าวเคนไปธนาคารจ้ะ ไปถอนเงินไร่ละพัน พาลุงไปถอน ลุงในหมู่บ้านแกมาชวน ไปถอนเงินไร่ละพันมาซื้อปุ๋ยใส่ข้าวพะนะ ก็เลยไป น่าสิบ่มาง่ายพี่น้องจ๋า ตอนที่สาวติ๊กถ่ายคลิปนี้ 9 โมงครึ่งแล้วจ้ะ คนน่าสิหลายธนาคารมื้อนี้ค่ะ บวกกับมันเป็นวันจันทร์นำแหน่ กับผู้เฒ่าบางคนเพิ่นอาจสิบ่ได้เฮ็ด ATM คือกัน เพิ่นอาจสิขึ้นธนาคารไปถอนเอาคือกัน คนคือสิหลาย บ่เป็นหยัง แต่ว่าเดี๋ยวสาวติ๊กสิแกงถ่าบ่าวเคน กลับมาค่อยกินก็ได้จ้ะ อ่ะ สาวติ๊กขอตัวแกงก่อนเด้อจ้า
บ่าวเคนกลับมาแล้ว กลับมาจากธนาคารแล้ว คนหลายหลายพี่น้อง เพิ่นมาเอาไร่ละพัน ผู้ใดก็ได้เต็มเบิด เข้าคิวพอแฮงเมื่อใดไปแต่เช้า กลับมาก็พอดีสาวติ๊กทำแนวกินท่า นี่ แกงหน่อไม้น่ากินขนาดเลย ใส่ฟักทอง ใส่เห็ดเผาะ เห็ดนานาชนิด มีลูกโดดด้วย แล้วก็นี่ ปลาจ่อม แปลงเรียบร้อย ปลาจ่อมหรือส้มปลาน้อยเนาะ กับน้อยนาหรือมะเขียบ <laughs> เอามาโชว์เฉยๆ สุกแล้วเด้อ สุกคาต้นแม่นบ่นี่สาวติ๊ก
สุกคาต้นเลย
เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้เก็บ สุกคาต้นแบบนี้แซ่บ นี่กับใบชะพลู มาแซ่บนำกันพี่น้อง ข้าวร้อนๆ เวลาแซ่บ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ใบชะพลูก็ได้ ไปบ้าไงที่จะอยู่ต้นปาล์มเนี่ย ก๊อกน้ำเนี่ย มันไม่กิน เมี่ยงปู เมี่ยงปลา
มันงามพี่น้อง มันได้ขี้งัว
เมี่ยงหยังก็ได้ แซ่บ
เอาขี้งัวใส่ เรียกน้ำย่อยด้วยส้มปลาจ่อมหรือส้มปลาบ้ำ ส้มปลาน้อย ลูกโดดอันนั้นกำลังมาอยู่เด้อ
<laughs>
นาข้างๆ มันตัดหญ้า
มันตัดหญ้า เสียงก็ยัง
เสียงเครื่องตัดหญ้าสิแอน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 
ใส่ปุ๋ยแล้วก็ที่ตัดหญ้าเพื่อน ตัดหญ้าแบบนี้ก็แล้วแหละ บัดนี้เกี่ยวข้าวพุ่นแหละ ปีหน้าพุ่นแหละ
วางไปเลยกับนาเนาะ
ใช่ รุ่นอีกทีก็ข้าวล้มหรือบ่ล้ม
ไปกินหน่อยเด้อ แกงหน่อไม้
ใส่เห็ดเผาะ
ไผ่กิมซุง
แซ่บเลยพี่น้อง เผาะฝ้ายเลย มันก็บ่ได้เยอะเด้ มันมันอยู่ ถ้าแต่เนื้อข้างในเพิ่นอยากเหลวเนาะ
แม่น
มันคือเห็ดเผาะหนัง
เผาะหนังมันสินุ่ม
นุ่ม
หนึบ
ปีหน้า ปีหน้าบ่าวเคนติ๊กให้รู้จักหลายบ่อง ขี่รถเครื่องไปเนาะ บ่มีไผไปนำ บ่เหลือ ใครกลางบ้าน เพิ่นก็ให้แล้วแหละลักไป
<laughs> เอาหมูไปนำ ซอยกันเติมน้ำมัน
เอาดูส่วนเลย
หัวละ 40 บาท
40 บาท
แมงหวี่
พากันไปขูดเห็ดเผาะ รู้จักหลายว่างอยู่ปีนี้ ไล่ตั้งแต่โนนชมพู่ไปเลย จนไปฮอดวัดป่ามหาชัยพุ้น เห็ดละโงกก็ออก เห็ดดินก็ออก แต่บ่าวเคนน่ะบ่รู้ว่ามันออกช่วงไหนหั้นนะ ไปกลัวแบบมันโรยแล้ว หรือว่ามันบ่ทันออกแบบนี้ ถ้ามี FC อยู่ใกล้ๆ เห็ดออกทักมาบอก ไปอยู่กับมือฮะ
FC ทางป่าป่าบอกหน่อยเด้อ เห็ดออกสาวติ๊ก
กำลังออก
บ้านสาวติ๊กบ่ออก
บอก พอจะได้กิน
เห็ดละโงกฟุบไปเจอมื้อเดียวนั่นแหละ
ใช่ ส่วนมากคนไปได้กันเห็ดข่า
เมื่อวานนี่ไปวัด นั่งคุยกันส่วนมากก็เป็นเห็ดข่าเพิ่นว่า
เพิ่นเอาเป็นตะกร้าบ่ นั่นแหละ บางคนก็บ่กิน มันหืน บางคนก็เมา มีหลายแบบ นึ่ง โอ้ บ่วงตักต้มปลาสิโหดแท้
ลูกโดด
พอดี เลือกทำเนี่ยพอดี
สองมื้อ มาตึกแช่ตู้ไว้จ้ะ อยากยามใดก็มาแปงจ้ำถ้วยน้อยเอา
หอม หอม สาวติ๊กเอ็ดบีบขี้ล้างแบบน้ำจนใสอ่ะ มันละหอม มันบ่มีกลิ่น
ผู้อื่นเอ็ด
ขม คาวครับ
ทั้งขมทั้งคาว
ข้าวล้างบ่จะมันสิขมเนาะ
แม่น ขมคาว
แยะเก็ดมีเบิดแหละ
แปรงเครื่องนั่นแหละก็คาว ถ้าว่าล้างบ่สะอาด เวลากินก็สิได้รสชาติขม
เสียดาย
อ่อนกูดอกเนาะ
ใช่ อ่อนกูดอก ที่แซ่บเลยอ่ะ ไม่ แซ่บลงไปเลย
เบิ่งขี้โผ
อ้วนเหรอ ดื้อพร้อม
พุง บ้านที่ติ๊กเอิ้นขี้โผ
โอ้ย อะไรก็จะได้ดอกอ้วน
คือมีแต่เห็ดเผาะให้หน่อไม้อยู่ใส่ไป แกงผักกระแยงนา
หอม กระแยงนายามนี่ เรื่องหลังก็ออกดอก
แป๊บๆ หมุนเวียน จะหน่อยกะออกพรรษาไป
นี่ออกพรรษาเลยเนี่ย บนเดือน 10 แล้วก็ออกพรรษาตัวแบบนี้
ไวเนาะ
แม่น
ปีหนึ่งแป๊บๆ เวลาก็ได้
ออกพรรษาเกี่ยวข้าวอะไรแบบนี้ เวลาไวอีหลีเด้อพี่น้อง
กินเยอะๆ จะบ่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ ย้านเป็นอัลไซเมอร์ ย้านจำลูกจำหลาน จำผัวจำเมียบ่ได้
หลงๆ ลืมๆ อะ
เป็นอัลไซเมอร์ เป็นนักๆ เขาลืมทุกอย่างเลยเด้
ลืม
ถ้าเลือกได้ถ้าจะเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
เดี๋ยวนี้ว่าจะ
ขอตุยดีกว่า
จำไผบ่ได้
จำไผบ่ได้ จำความรู้สึกบ่ได้ จำกินหรือยัง
<laughs>
ก็บ่ได้ หิวบ่หิว จำบ่ได้เลย
เป็นเลย เป็นหนัก
ๆ คุณละใบชะพลูช่วยได้
<laughs>
กินเยอะๆ
เมี่ยง เมี่ยงปลา อยากกินเมี่ยงคำ เฮ็ดบ่เป็น มีขาย เป็นภาคกลาง เป็นของกินเล่น เมี่ยงคำ ใบแบบนี้เนาะ ม้วนคำใหญ่ๆ นะเมี่ยง
แม่น เครื่องเยอะๆ เนาะ กินอ่างท้องจะคำสองคำก็ย่านได้ยินได้เสียงเครื่องตัดหญ้า บ่แม่นหยังดอก
แอดๆ อยู่หั่นแหละ ตัดหญ้า เพลงโรงเรียนนำแนวความเที่ยง
ความเที่ยงโรงเรียนก็เปิดเพลง มันสิเจอลิขสิทธิ์กันครับ บ่าวเคนกับเอาขี้งัวไปใส่แล้วเอาดินถม สิถมให้กว้างๆ กว่านั้นจ้ะ
ถมไปเรื่อย
ให้เพิ่นออกหน่อหลายๆ เอาก็ได้ตัดมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง ได้กินตลอดเนาะ
ได้กินตลอด แล้งนี่ก็
มันสิเบิดอะได้ฤดูหน่อไม้เนี่ยค่ะ
รดน้ำรดหยังเลย หน้าแล้งหน้าหยังพอได้
พาพี่น้อง จักขาย พาพี่น้องถ่ายคอนเทนต์อยู่ในกอหน่อไม้นี่แหละแบบนี้
<laughs>
บ่ต้องไปไกลแล้ว
ทำเป็นซุ้มเลยเนาะ ของเนาะ แม่น อนาคตเนาะ ทำเป็นซุ้มเลยมุม
แม่นจ้ะ อ่ะ ลาพี่น้องแล้วจ้ะ
ใช่เพื่อน เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า